การพัฒนาความสุข วัดผลเชิงอุดมคติ ได้พูดไปมากแล้ว ถึงขั้นระดับของความสุข ซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องความต้องการที่ว่ามา นอกจากพูดถึงระดับและขั้นของความสุขแล้ว ก็ได้พูดถึงประเภทของความสุขไว้อย่างกว้างๆด้วย ในที่นี้เพื่อเป็นความรู้ประกอบ พอให้ผ่านๆตาไว้ ขอแสดงประเภทของความสุขแบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นชุดๆ เช่น แห่งหนึ่ง ตรัสความสุขไว้สิบสามคู่ แม้ว่าในที่นี้จะไม่ได้ต้องการให้สนใจอะไรมาก ก็เอ่ยถึงไว้ให้ได้ยิน เพื่อจะได้มองในแง่ที่ว่า ความสุขสามารถแบ่งจำแนกออกไปได้มากมาย สุขสิบสามคู่นี้ เป็นความสุขในประเภท และในขั้นเดียวกันบ้าง คาบเกี่ยวเกยกันในระดับต่างๆบ้าง ท่านไม่ได้มุ่งในแง่จัดประเภท แต่ให้เห็นความเข้าชุดกันเป็นคู่คู่ ยกตัวอย่างเช่น คู่หนึ่ง กายิกสุขกับเจตสิกสุข กายิกสุขคือความสุขทางกาย เจตสิกสุข คือความสุขทางใจ อีกคู่หนึ่ง สามิสสุขกับนิรามิสสุข สามิสสุขคือความสุขอิงอามิตร สุขที่ต้องอาศัยกามวัตถุ หรือขึ้นต่อสิ่งเสพ นิรามิสสุขคือความสุขไม่อิงอามิตร ไม่ต้องอาศัยกามวัตถุ ไม่ขึ้นต่อสิ่งเสพ สุขในระดับเป็นอิสระ อีกคู่หนึ่ง คิหิสุขกับปัปพชิตสุข คิหิสุขคือความสุขของคฤหัสถ์ สุขแบบชาวบ้าน ปัปพชิตสุขคือความสุขของบรรพชิต สุขแบบนักบวช อีกคู่หนึ่ง กามสุขและเนกขัมมสุข กามสุขคือความสุขจากกาม สุขกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสกาย ที่น่าใคร่ น่าปรารถนา สุขกับการได้เสพ เนกขัมมสุขคือความสุขปลีกหรือปลอดจากกาม สุขปลอดโปร่งจากสิ่งล่อเร้าเย้ายวน สุขแบบสลัดออก ไม่ยุ่งกับการได้การเอา ที่ยกมานี้เพียงสี่คู่ เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง จะได้เห็นว่า ความสุขมีมากมาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อให้เห็นแง่มุมที่จะจำแนกแยกแยะดูความแตกต่าง แบ่งได้หลากหลาย ถึงแม้บางแห่งจะแบ่งเป็นสุขสิบอย่าง ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องหลักสำคัญ แต่เป็นข้อที่รู้ไว้ เมื่อจับสาระตามที่กล่าวมาได้แล้ว พอพบก็จะมองออกว่า ความสุขอย่างนี้อย่างนี้อยู่ในตำแหน่งแห่งที่ตรงไหนเป็นอย่างไร นอกจากนี้ ในแง่ความรู้ประกอบนั้น เมื่อมองอย่างกว้างๆ ก็สามารถจัดประเภทความสุขได้ในเชิงอุดมคติด้วย กล่าวคือ เมื่อถือว่าความสุขเป็นจุดหมายของการศึกษา ก็โยงไปได้ถึงหลักในเรื่องภพภูมิ โดยเฉพาะการแบ่งเป็นภูมิต่างๆ คือการจัดตามระดับจิตและระดับชีวิต ที่จะพัฒนาขึ้นไป อย่างที่รู้กันมาเป็นประเพณีว่า สัพพโลกนี้แบ่งเป็นภูมิต่างๆมากมาย จัดได้เป็นสามระดับ คือ กามภูมิ ได้แก่ระดับที่ยังเกี่ยวข้องกับกาม รูปภูมิ ได้แก่ระดับรูปพรหม อรูปภูมิ ได้แก่ระดับอรูปพรหม เรียกรวมว่าไตรภูมิ แล้วเหนือไตรภูมิมีอีกระดับหนึ่ง คือ โลกุตระภูมิ ได้แก่ระดับเหนือโลก ภูมิในไตรภูมินี้ หมายถึงโลกหรือแดนอันเป็นที่อยู่ของบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตในระดับเดียวกันนั้นๆก็ได้ หมายถึงระดับจิตของสัตว์ที่พัฒนาถึงระดับนั้นๆก็ได้ ความหมายที่สองคือระดับจิตนี้ใช้กับโลกุตระภูมิได้ด้วย ดังนั้นจึงมีความหมายต่อไปอีกว่า สัตว์ที่อยู่ในโลกเดียวกัน เฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ อาจจะมีผู้ที่พัฒนาอยู่ในภูมิต่างๆของไตรภูมิ จนถึงโลกุตระภูมิได้ทั้งหมด ถ้าจะจัดประเภทให้สะดวกที่จะเข้าใจได้ง่าย ก็แบ่งภูมิทั้งหมดให้เป็นสาม คือ หนึ่ง กามภูมิ คือชั้นกาม ได้แก่ชั้นที่เกี่ยวข้องกับกาม สอง รูปภูมิ และอรูปภูมิ เรียกรวมกันเป็นชั้นพรหม สาม โลกุตระภูมิ คือชั้นเหนือโลกหรือชั้นโลกุตระ เมื่อมองในแง่ความสุข ก็จัดระดับได้เป็น หนึ่ง ชั้นกาม คือระดับกามสุข มีความเป็นเทพหรือสวรรค์เป็นอุดมคติ คือมีการพัฒนาถึงขั้นที่มีกามสุขอย่างเลิศ แม้จะยังมีทุกข์ตามประสาปุถุชน แต่ว่างเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ต้องมีทัณฑอาชญา สอง ชั้นพรหม คือระดับฌานสุข มีความเป็นพรหมเป็นอุดมคติ สาม ชั้นโลกุตระ คือระดับนิพพานสุข มีอรหัตผลเป็นอุดมคติ พระพุทธศาสนาเป็นระบบการศึกษาเพื่อพัฒนามนุษย์ ซึ่งมีหลักว่า ตลอดทุกเวลา แต่ละคนพึงพัฒนาตนให้ดีงามประเสริฐมีความสุขสูงขึ้นไป และในแต่ละเวลานั้น คนทั้งหลายอยู่ในระดับการพัฒนาที่ต่างๆกันไป ด้วยเหตุนี้ โลก ควรมีสภาพที่เอื้อต่อการอยู่ดีของเหล่าชนที่มีระดับการพัฒนาต่างๆกัน และเกื้อหนุนให้แต่ละคนพัฒนาตนยิ่งขึ้นไปได้ด้วยดี เมื่อตั้งความสุขหรือสุขภาวะคือความเป็นสุขขึ้นเป็นจุดหมายของการศึกษา มนุษย์ก็พึงพัฒนาตนสูงขึ้นไปในภูมิทั้งหลายที่ว่ามานั้น ให้เข้าถึงความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ด้วยศีลศึกษา พัฒนากายให้มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นคุณเป็นประโยชน์ และพัฒนาศีลให้อยู่ในสังคมอย่างเกื้อกูลมีความสุขร่วมกัน หรือพูดสั้นๆว่า พัฒนาด้วยทานและศีล ก็จะเข้าถึงกามสุขอย่างชาวสวรรค์ พัฒนาตนให้สูงขึ้นไปในภูมิทั้งหลาย ให้เข้าถึงความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไป ด้วยจิตศึกษา ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อนั้น พัฒนาจิตใจให้งอกงามในคุณธรรม โดยเฉพาะพรหมวิหารธรรม มีความเข้มแข็งมั่นคงและมีความสุขโดยมีสมาธิเป็นที่ตั้ง ก็เจริญด้วยความสุขของจิตใจ จนสามารถเข้าถึงฌานสุขได้ พัฒนาตนให้สูงขึ้นไปในภูมิทั้งหลายให้เข้าถึงความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไปด้วยปัญญาศึกษา อาศัยสภาพจิตที่พร้อมนั้น พัฒนาปัญญาให้เกิดความรู้เข้าใจเท่าทัน มองเห็นสิ่งทั้งหลายตรงตามเป็นจริงหรือตามที่มันเป็น อย่างถึงเหตุปัจจัย รู้จักดำเนินการให้สำเร็จลุจุดหมาย แก้ปัญหาดับทุกข์ได้ ทำจิตใจให้เป็นอิสระ มีความสุขที่ไร้ทุกข์ เข้าถึงนิพพานสุข ในขณะที่พวกชาวสวรรค์บันเทิงด้วยวัตถุและกิจกรรมทางกามสุข พวกชั้นพรหมอิ่มอยู่กับความสุขทางจิตถึงขั้นฌานสุข และพระอรหันต์ลุนิพพานสุขสมบูรณ์ พ้นไปแล้วจากเยื่อใยในอามิสสุข บุคคลโสดาบันเข้าถึงความสุขในสามภูมินั้น ทั้งกามสุข ทั้งอธิจิตตสุข และโลกุตตรสุข โดยยังไม่ทิ้งอย่างหนึ่งอย่างใด